สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาเซียนส่องดาวพี่น้อง นะมาทางส่องดาวมื่อนี้พี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว นะครับอ่าก่อนเข้าพรรษา นะครับ งวดที่ผ่านมาครับเซียนส่องดาวเน้นให้หกสี่นะครับผม แต่ว่า เน้นล่างไปบนนะครับหกสี่ อ่ามาสี่หก ให้ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เขานะพี่น้องเนาะ งวดเก้าสองนี่ก็ให้ตรงๆเลยพี่น้อง นะครับงวดเก้าสองเข้าตรงๆนะครับ มาหาเซียนส่องดาวต้องงวดละครับผม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อนะครับเซียนส่องดาวให้ชุดล่างมาแล้ว นะครับเอ เอฟ ซี ก็รอถามมาชุดบน นะครับมื้อนี้เดินทางมาแล้วพี่น้อง นะครับถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนส่องดาวถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งที่แม่น นะครับ บ้านเพิ่นพี่น้องเบิ่งข้าวโพด มารอบนี้โอ้ข้าวโพดเพิ่นพี่น้อง แก่แล้ว นะครับเพิ่นปลูก กระปลูกเต็มพี่น้องบ้านเพิ่นดินดี นะครับมืดฟ้ามืดฝนนะครับเข้าสองงวดเลยดิพี่น้อง เก้าสองตรงๆนะครับงวดเก้าสองนี่ให้บนตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นคือกัน เน้นหกสี่แต่ว่าให้ล่างพันไปบนสี่หก นะครับชุดล่างเพิ่นให้มาแล้วนะครับวันนี้ นะครับจะพามารับชมชุดบน นะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง นะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อู้คุณพี่น้องลำไยเพิ่นก็มี นะครับเงาะเพิ่นก็มีอยู่ทั้งหลัง อ่าแต่ว่าเงาะบ่บ่เป็นหมากอยู่บ่หลายท่านผู้ชมพุ่นทั้งหลังพุ่นนะครับ อ่า เอานะครับ ส่งคือฝนจะตกเบิ่งพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วเบิ่งลำไยเพิ่น เออลำไยเพิ่นหน่วยใหญ่อยู่เด้ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ดก ปีนี้ไม่ดก อ่า คุณนะลำไยพี่น้อง หวานอยู่ชิมเบิ่งแล้ว <laughs> ดินเพิ่นดินดีพี่น้องปลูกปลูกหยังกะงามนะครับ พา เอฟ ซี ย่างชมรอบบ้านเซียนส่องดาวพี่น้องเออ
โอ้อุดมสมบูรณ์ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ลำไยก็กระลอกกินหมดนะนะเดี๋ยว
<laughs> ผู้ใดลำไยเพิ่นก็ใส่ไอ้ถุงไห้เยอะพี่น้องเฮ้ย
กระลอกกินเบิดบ่เห็นเล่มบ่เห็น
เออลำไยพี่น้องผู้น่ะเซียนส่องดาวเนาะหน่วยใหญ่
อ๋อหน่วยใหญ่เนาะ
ขอบคุณหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้างหลัง
ๆสวัสดีครับเซียนส่องดาว
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า เอา
คุณแม่เพิ่นไปไสล่ะพ่อ
เพิ่นไปลกกา
อืม
อ่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม อ่ะ นี่ครับหกสี่มาสี่หก นะครับแต่ว่าเลขเด่นนี่มันสลับกันนะครับชุดบนแปดกับเก้าถ้าจับเป็นเก้าหนึ่งอยู่ที่พี่น้องเพิ่นจับแล้วแปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามถ้าละเก้าจับเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามแต่ว่าถ้ากลับ ตัวเน็ตนี่พี่น้องเอาติดไว้บนล่างนี่ก็ถือว่าเข่าเด้ถ้าติดไว้บนล่างนี่ เออ หกสี่มาสี่หกนี่ เออ นี่พี่น้องถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งที่แม่นแต่ว่าให้ล่างเป็นบนเฮากับว่าบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าเฮาเอาชุดเด่นชุดเน้นเพิ่นนี่ติดไว้นี่ อ่า ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่เอา ชุดล่างให้แล้วเนาะ
ครับ
อ่าชุดบนบาทนี่ อ่า เอาให้ย่ำให้เซียนส่องดาวย่ำชุดล่าง นี่นี่ครับที่เพิ่นให้ตองวด
<laughs>
<laughs> เอาให้เพิ่นเขียนชุดบนให้พี่น้องวันนี่
ครับ
อืม เพิ่นก็เขียน่โอ้เพิ่นเขียนไว้แล้ว
อามันสิว่าว่า
อ่าเขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้วอืม อืม ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ หกยังนะครับเนี่ย
อืม
หกสองบ่
ครับ กลับหัวให้พร้อม
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิว่าว่ากลับอีก
อ่า หกสองเขียนใส่ไหมเพิ่นตรงนี้นะก็ได้ครับผมอืม
เนาะ
เออมันถึงจะเห็นชัดๆนะครับผม อืม ขีดตัวนี้ออกก็ได้ครับผม อ่าพี่น้องเพิ่นเขียนให้ไม่ชัดๆอืม อืมเอา
ซ้ำนั่นแหละ
ชุดบนมาแล้วอ่า
ครับ
ตัวเน้นให้ติดไว้ในได้อพี่น้องเด้อบนล่างไว้ตัวเน้นอืม เอานะครับ วิ่งบนแตรบเส้นสองดาว
วิ่งบน
ครับ
หกกับแปด
หกกับแปดงวดเนี่ย
ครับ
อ่า
น่าสิเป็นหกเนาะ
ครับ
ตอนเน้นหก
เน้นหก
หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
หก หกหนึ่งหกสองหกสาม
ในหกสองอันนี้อ่า
ครับ
อืมเอา ย้ำให้ตัวยังไง
ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม
ครับ
แปดสองตัวนี้กลับหัว
อ่า
ก็เลยเป็นหกหาง
คือคือเน้นหกสองก็เลยกลับให้เก้าสองอีก
ครับ ครับ
โอ้ยคือจะมาดูเถอะละครับมันเนี่ยเก้าสองเนี่ย
กลับให้
พี่น้อง อ่า
เห็นบ่หกหนึ่ง
อ่า
<laughs> มันออกเก้าหนึ่ง
เออ เออ มั่นใจคักๆมักตัวใดเอาถ้าชุดล่างชุดล่างถ้าหาลอตเตอรี่ชุดใด
ห้าสามสามห้า
ห้าสามสามห้า
ครับ
โอ้ เอานะพี่น้องเนาะชุดล่าง
ผู้ใด ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจครับตัวนี้
ห้าสามนี่บ่
ครับ
โอ้
โอ้มั่นใจคักเลยแม่นบ่พ่อ
เฮ็ด ครับ
มั่นใจเลย
คิดว่าเสียใจ
เอาวงให้เพื่อนเนี่ยตัวเน้นคักๆวงให้เพื่อนเนี่ย อ่าตัวล่างนี้ เอาเออวงเลยครับผมอืม เอา นี่ ตัวบนเลยครับ เอานี่ เออท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ
เอาสองหางนี่ก็รู้แล้ว
แต่ว่าพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องหาสองหาสามหาสี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองนี่เขาติดไว้เลย
ครับ ครับ
ติดบนล่างไว้เลยกันไว้เลยคืองวดที่แล้วนี่ นี่งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวครับผม
ครับ
นี่งวดที่แล้วนี่ ถ้าห้าตัวเน้นเพิ่นเห็นไหมครับ แปดหนึ่งแปดสองหกสองหกสามหกสี่นี่ถ้ากันไว้บนล่างนี่ ครับกับมาของเพิ่นอยู่เพราะว่ามาตัวเน้นเพิ่น หลักหกหกสองหกสามหกสี่แต่ว่าเพิ่นเน้นล่าง นะครับ เลขเลขวิ่งนี่เพิ่นสลับกันเนาะบนกับล่างเนาะ
ครับครับ
สี่กับหกนี่ถ้าเพิ่นจับไปบนนี่โอ้ เออแปดกับเก้าถ้าเพิ่นจับมาล่างนี่เออ จะสลับกันอีกบ้างวดเนี่ย
<laughs>
เออ
บ่บ่น่าบ่น่าสลับดอกเพราะว่า
คือถามามาตรงๆแล้วงวดนี่
เพราะว่ามันมันหลาย มันหลายหลายงวดจังจังโดดเทื่อหนึ่ง
อ่า อ่าแต่บริจับสามตัวให้
บ่
อ่าโอ้ เอานะครับเพิ่นก็เน้นให้แล้วนะครับโตมักโตชอบผู้ใดมักคู่เดียวตัวเดียว อ่าท่านผู้ชมเซียนสองดาวด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอ่า แต่เป็นเซียนที่ เอฟ ซี นี่ อย่ามองข้ามด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนมาก เอฟ ซี จะมองข้าม นะครับเพิ่นแม่นของเพิ่นเด้องวดเก้าสองนี่ก็มาบนตรงๆงวดที่ผ่านมาแต่ว่าหกสี่นี่ให้ล่าง พันไปบนสี่หก เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนี่โอ้ นะครับสลับกัน นะครับแปดกับเก้านี่ให้บนพันมาเก้าพันมาล่าง หกกับสี่นี่ให้ล่างมันไปบนอ่า นะครับ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเซียนสองดาว นะเป็นแนวทางที่พี่น้องได้ถามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะบ่มักบ่ชอบคือเบาเถาว่าเบิ่งซื่อๆนะ เอฟ ซี ก็รอชุดบนของเซียนสองดาว นะชุดล่างที่เป็นให้ตองวดคือเลขวิ่งเลขเด่นหากับเจ็ด เด่นที่หา
ครับ
อ่า ห้าสองห้าสามห้าสี่นะครับถ้าเจ็ดคือเจ็ดสามกับเจ็ดสอง นะครับเพิ่นเน้นราคาคือหาสองหาสามหาสี่สามคู่นี้ถ้าเม็ดเดียวคือห้าสาม หาให้ได้หาลอตเตอรี่ไว้เลยเพิ่นว่า นะครับวิ่งบนมือนิมาเพิ่นให้ชุดบนหกกับแปดเน้นที่หก หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม อ่าอันนี้บ้าวถอยเพิ่นเขียนให้ตัวยังไง อ่านะครับเพิ่นก็เน้นหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง นะครับ แปดสองเก้าสองนี่เพิ่นกลับได้อพี่น้องเด้อกลับหกเป็นเก้าให้ เพิ่นว่าห้าหกตีลังกาเป็นเก้าอ่าก็ได้เขียนเป็นตัวร่องมาให้ ร่องก็มีหกสามแปดสองถ้าแปดจะเป็นคู่เดียวแปดสอง
ครับ
อ่าถ้าตัวร่องแปดสองนะหกสามแปดสองเก้าสองนี่ตัวร่องสำหรับชุดบน อ่า บ่มีหลักร้อยจับใส่ให้
บ่มีครับ
อ่าผู้ใดมีหลักร้อยดีๆจับมาใส่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองโอ้ มั่นใจหกตีงวดเนี่ย
คิดว่า
อืม
หกน่าสิมา
เออหกนาซิมา
ครับ
อืม
ถ้าหกมาก็ติดสองตัวเดียวนั่นล่ะ
เออ
ครับ
อืมถ้าหกมากคือติดสองตัวเดียว
ครับ
เออ ล่างนี่คือหา
คือหา
หาสามตัวเดียว เออ
<laughs>
หาสามตัวเดียวถ้าหามา
กลับไว้แน่ล่ะ <laughs>
เออ โอ้ เห็ดปวกท่านนี่ท่านได้ออกมาเส้นสองดาว
สิแม่นมื้อวันที่สิบสองพู้นน่ะ
ว้าโอ้คนจะไปล่าพี่น้อง
เพราะว่ามันมันหัวก็เริ่ม
เริ่มออกมันวะ
มีให้เห็นแล้วแต่ว่า
ทางนี้พี่น้องทางนี้
บ่ทันหลาย
ปีที่แล้วก็ได้กินน้ำเพิ่นอยู่นะเห็ดปวก เพราะว่าทางนี้ กำลังเพิ่นว่ากำลังจะออกเห็ดปวกท่านผู้ชม
กำลังสิออก
แวะมานะครับหาเพิ่นได้หลายก็จะอุดหนุนเพิ่นนํพี่น้อง เออ กว่าที่แล้วเพิ่นกันโอ้แซ่บเลยเนาะมันเป็นเห็ดปวกไงเนาะ
ครับ
เอออ้าวพี่น้องอ่าถามอ่า เซียนส่องดาวเพิ่นนำ <laughs> เออ
ครับ
เอาบาทนี่ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม อ่า ชุดล่างนะครับเพิ่นเน้นหาสองหาสามหาสี่วิ่งห้านะครับเม็ดเดียวคือห้าสามถ้าเจ็ดคือเจ็ดสามเจ็ดสองเป็นตัวร่องบนหกกับแปดเด่นที่หก หกศูนย์หกหนึ่งหกสองตัวเน้นเด่นคักๆคือหกสอง นะครับหกสามแปดสองเก้าสองเป็นตัวร่องแคปหน้าจอ
ครับ
เอา ขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
ค่ะขอบคุณค่
อ่าครับสวัสดีครั
อ่า
ะ
บ
พี่น้องจับตาเบิ่งดีๆเด้ออย่าเผลอนะครับ
ครับ
เอฟ ซี มองข้ามเซียนส่องดาวต้องเพิ่นแม่น ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านนะครับผมให้โชคให้หมานนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ